สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ผมมีเหรียญ หล่อดวงเศรษฐีนะครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับเป็นหล่อเนื้อนวโลหะนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่มาให้ดูให้ชมกันนะครับเหรียญสวย นะครับ <coughs> นี่ เหรียญดวงเศรษฐีนะครับผ่านการปลุกเสก8พิธีนะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับลงมือทำ ทุกขั้นตอนทำให้ลูกศิษย์นะครับ ใช้บูชานะครับและพระอาจารย์ต้อมนะครับชอบรุ่นนี้มากท่านพกติดตัวติดประคำ นะครับ ที่ไปปลุกเสกวัตถุมงคลตลอดเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สุดยอดพิธีผ่านฤกษ์มงคลนะครับ ฤกษ์มงคลนะครับ อย่างเช่นฤกษ์ 120 ปีมี1ครั้งฤกษ์เสือนอนกินนะครับแล้วก็ฤกษ์ ดวงเศรษฐีนะครับ ได้มวลสารเหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์ต้อมปี 44นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ เหรียญพระอาจารย์ต้อมปี 4ประสบการณ์ตำนานรุ่นโจรกลับใจนะครับแล้วก็พายุต้นด้วยมวลสารผงเบญจภาคีนะครับผงปัทมังผงอิทธิเจผงว่านต่างๆนะครับ นี่สุดยอดมากนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญหล่อสวยๆเลยคมๆเลยออกปี 66 นะ มหากฐินปี 66 นะครับสวยๆนี่นะครับสร้างไม่เยอะนะพี่ๆสร้างไม่เยอะนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับหล่อนวโลหะนะครับสร้างแค่999เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่สร้างน้อยมากๆนะครับ นี่ใครมีกำลังก็เช่าหาได้นะครับ พิธีดีมากนะครับ <coughs> มีมวลสารจากพระยุคต้นนะครับมวลสารจากหลวงปู่มหาศิลาพลอยเสกสาริกานะครับ มวลสารจากเสีย อันโอกินะครับมวลสารเสือนอนกินเสียแมนชัยนะครับมวลสารจาก ผงพุทธคุณต่างๆนะครับนี่ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูความสวยนะครับ เลขสวยด้วยนะองค์นี้นะครับเลข522นะครับ ต่อโค้ดหน้าเสือมาด้วยจมูกโด่งๆเลยนะครับ จมูกโด่งเลยนะองค์นี้นะครับนี่ สวยมากนะครับ ปลูกเสกด้วยกันถึง8วาระนะครับพี่ๆนะครับ นี่ปลุกเสกด้วยกัน8วาระเลยนะครับ นี่14 มิถุนา65นะครับ กรกฎา65นะครับ แล้วก็8สิงหา65วาระที่4เนี่ยปลุกเสก ใหญ่รุ่นเสือนอนกินด้วยวันที่9สิงหาโอ้โหอันนี้สุดยอดนะครับ เข้าพิธี <coughs> เสือนอนกินด้วยนะครับ แล้วก็วันที่10กันยานะครับ นี่ นะครับแล้วก็วันที่20กันยา10วันที่11เดือน11ด้วยนะครับแล้วก็28ตุลา65นี่สุดยอดนะครับ <coughs> นะ อ่ะมาดูนะครับ มาดูเหรียญกันบ้างนะครับ อ่ะ เหรียญก็ เป็นสังเกตง่ายๆนะรุ่นนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับแล้วก็มี ข้างหลังที่เป็นตลับยาด้วยนะครับนะอุดมวลสารด้วยนะครับรุ่นนี้ นะครับ นี่สวยๆต่อ ตัวเลขต่อโค้ดหัวเสือนะครับข้างหน้าก็จะพิมพ์ว่าพระอาจารย์ต้อมนะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นวัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด5พฤศจิก ปี65มหากฐินนะครับ นี่ มีดวงเศรษฐีมียันนะครับสวยๆเลย นะ กล่องก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเหรียญหล่อดวงเศรษฐีนะครับพระอาจารย์ต้อม นี่วัดท่าสะแบง กล่องประมาณนี้นะครับ มีตัวหนังสือแบบนี้นะพี่ๆนะ ครับตัวจำตัวฟอนต์ตัวหนังสือดีๆเด้อนะครับนี่ นะครับ เป็นที่น่าเก็บมากๆนะครับ สร้างไม่เยอะนะ ก็ประมาณนี้ผมไม่อยากแกะออกจากซีนนะ <laughs> ไม่อยากให้พาโดนมือนะครับ นะครับ โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่ ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปดีๆนะครับ <coughs> โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไปก่อนครับสวัสดีครับ